มาจ้า เรามาดื่มเจนตอนเช้ากัน เพิ่มพลังกันสักหน่อย เติมน้ำครึ่งกระปุก กินกับน้ำเย็นกาแฟ โอวัลตินโกโก้อะไรก็ได้แล้วแต่ แต่แม่ค้ากินกับน้ำเปล่า ใส่คอลลาเจนพัดไป2ช้อน แม่ค้าเป็นประจำเดือน กินตัวนี้คือดีมาก ไม่ปวดท้อง แล้ว เลือดจะแดงไม่ดำไม่มีกลิ่น ไม่มีกลิ่นเหม็น ไม่มีกลิ่นอะไรเลย ดีมากๆ ตัวนี้ แม่ค้ากินหมดไปเป็น10กระปุกแล้วค่ะ ช่วยให้เล็บแข็งแรง ไม่ปวดเข่า ไม่ปวดตามร่างกาย เพราะแม่ค้าเป็นคนทำงานช่วยแฟนดึงผ้าใบตลอด แม่ค้าได้ตัวนี้แหละ ทิ้งไว้สักพักหนึ่ง ทิ้งไว้สักพักหนึ่ง แล้วเราค่อยมากิน ค่อยๆใส่ พอเราเขย่ามันจะเป็นฟอง มันจะเป็นฟองแล้วมันคล้ายๆแบบมันจะทำให้น้ำขุ่น แต่เราต้องทิ้งไว้สักพักหนึ่ง แล้วมันก็จะใส เนี่ยเริ่มใส เพราะมันกินกับน้ำเย็นมันจะเป็นฝ้า เนี่ยใสแล้ว เพราะแม่ค้ากินกับน้ำเย็น แม่ค้าไม่กินกาแฟ จ้ะ เรามาดื่มกันเลย ดื่มง่าย ไม่ติด ไม่คาว แล้วเราก็เติมน้ำไปสักหน่อย ท่านใดสนใจทักแชทหาแม่ค้าได้เลยนะคะ พร้อมส่งค่ะ 1 กระป๋อง 510 บาท ซื้อโปร3แถม2แถม1ราคา 1,000 แถมกระบอกน้ำแบบนี้ให้ 1 กระบอกค่ะ สนใจทักแม่ค้ามาได้เลยจ้า ขอบคุณค่ะ